สวัสดี วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox map 99 คืนในป่าอีกครั้งนะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 3 ที่เราเล่นแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลย รอบนี้มีผู้เล่นทั้งหมด 5 คน โอ้โห เพื่อนเยอะมากเลย ตอนนี้ไฟตั้งแคมป์กำลังจะดับ กลางคืนกำลังมา ตัดต้นไม้เก็บฟืน เก็บฟืน โอ้โห ได้เยอะมาก โอเค ใส่ฟืนพวกเรา นี่ไงเพื่อนเรา ใส่เข้าไป โอ้เจ้ากระต่าย เก็บต้นกล้า เพื่อนเราได้อัปเกรดมานั่งแล้ว เจ๋งไปเลย มีเพื่อนหลายคนก็ดีแบบนี้แหละ ช่วยกันทำคนละอย่าง ภารกิจของเราจะได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โอ้ชิ้นมอเชลมาย่าง เอาไว้เป็นเสบียงของเรา ตอนนี้ไฟของเราอยู่ในระดับที่ 74% วินั่นอะไร เป็นหมาป่า ยังเราตัดต้นไม้ก่อน ตอนนี้เรายังไม่สู้กับใคร และออมแรงไว้ ตัดต้นที่2แล้ว มันอยู่ใกล้กันตัดไปเลย เก็บฟืน เก็บต้นกล้า โอเค เพื่อนมาช่วยเก็บ ตอนนี้ยังวันที่2อยู่นะทุกคน โอเค เก็บฟืน ตอนนี้เรายังซื้ออะไรไม่ได้ ต้องสร้างแมปขึ้นอีก ต้องตัดต้นไม้ก่อน วันที่2จะมีอะไรเกิดขึ้นนะ เก็บฟืน เก็บต้นกล้า โอ้เพื่อนเราขมักเขม้นใหญ่เลย โอ้ย เพื่อนเราก็กำลังไปจัดการกับเจ้ากระต่าย เราตัดต้นไม้อีก เก็บฟืน เก็บฟืน เก็บต้นกล้า โอ้โห โอ้ ป่ากว้างใหญ่ เรากำลังมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เราเข้ามาในบ้านนี้ คันเบ็ดเก่า เราจะมาตกปลานะ โอ้โห ปลาตัวใหญ่มาก โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เรายังอยู่ในระดับหนึ่งอยู่นะ มาให้ฉันจับจะดีๆ มาติดเบ็ดฉันจะดีๆ อุ้ยเพื่อนมานอนแล้ว มาตกปลากันแล้วหรือเปล่าเพื่อน โอ้ยจะข้ามอีกแล้วเหรอ ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย อ๋อ แป๊บแป๊บค่ำซะแล้ว ตอนคืนยิ่งน่ากลัว ไม่รู้จะเจอกับอะไร ได้แล้ว ได้ปลาแล้ว ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย อู้ 3ตัว เอากลับบ้านด้วย เอ้ย เอากลับแคมป์ไฟด้วย ไปทำปลาย่าง โอ้โห น่ากินจังเลย พูดแล้วก็หิวแล้วนะ มุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟแล้ว เอาชิ้นมอเชลไปด้วย โอเค ถึงแล้วฮะ เอากลับไป ย่างเข้าไป ยังวันที่2อยู่เลย อ๋อ เพื่อนสร้างกำแพงไม้ เจ๋งไปเลยเพื่อน โอ้มืดค่ำเราไปไหนเนี่ย ไปจับกบกลางคืน เอาไม่ใช่ ไปตัดต้นไม้ฮะ ตัดต้นไม้มาใส่เปลวไฟนั่นเอง โอเค ได้แล้ว วันที่3ของเรา เช้าแล้ว เก็บฟืน เก็บฟืน ตัดต้นไม้จนถึงเช้าเลยนะทุกคน เก็บฟืน เก็บฟืน โอเค โอ้ เพื่อนไปนู่นแล้ว เพื่อนไปไหนกัน ไปช่วยเด็กๆแน่เลย ตามไปดีกว่า ได้ยินเสียงเด็กๆนะทุกคน ไอหมาป่า นี่แน่ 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 ช่วยกัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหมาป่าไล่เพื่อน โอ้โห ตุยไปแล้วมัน ไอหมาป่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันยังไล่กัดเพื่อน จัดการ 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 นี่แน่ เรียบร้อย ฉันได้สเต็กกลับมาแล้ว มีอีกตัว โอ้โอ้ หรือว่าเด็กอยู่ตรงนี้ อยู่แถวนี้แน่เลย โอ้ไม่ไหว ขอกลับแคมป์ก่อน โอ้ ไอ้กระต่าย มาเป็นอาหารฉันเถอะ ไปนู่นแล้ว วิ่งไวเหมือนกันนะ ขอเก็บดอกไม้หน่อย เก็บดอกไม้ ยังมีอารมณ์มาเก็บดอกไม้นะเรา อารมณ์ดีนะเนี่ย เฮ้เพื่อน จัดการหมาป่าเลย เราก็กลัวเหมือนกัน เอ้ย เพื่อนไป เอ้ย เพื่อนกลับมา เพื่อนก็กลัวเหมือนกัน เฮ้ยเอ้ย โดนหมาป่าไล่ เก็บดอกไม้ดีกว่า มันยัง มันคิดว่ามันเก่งแล้วสิ เดินวนไปวนมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เฮ้ กระโดดด้วย ดีใจอะไรนะ เพื่อนยังไม่กล้าไปเลย โอ้ เพื่อนไปแล้ว จัดการมัน นี่แน่ เอ้ย สู้มันไม่ไหว ถอยออกมา เพื่อนถอยออกมาแล้ว จัดการไอ้กบดีกว่า นี่แน่ นี่แน่ จะข้ามอีกแล้วเหรอ นี่แน่ ได้แล้ว ชิ้นมอเชล จะฆ่าอะไรก็ช่างนะทุกคน ก็จะได้เป็นชิ้นมอเชล แล้วเราก็เอาไปย่างในเปลวไฟ ตกปลาดีกว่า อ๋อ มีเจ้ากระต่ายอยู่เป็นเพื่อน โอเค ตอนนี้ฉันยังไม่หิว มืดแล้ว กลับดีกว่า โอ้ย เริ่มหิวแล้ว กินอะไรดี โอ้ย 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 ต้องหาอะไรกินแล้ว เอากระต่ายขอเป็นอาหารหน่อย ได้แล้ว ได้ชิ้นมอเชลแล้ว กระต่ายน้อย เออ ไม่ใช่ เป็นชิ้นมอเชลแล้ว กลับไปด้วย เอากลับไปย่างที่เปลวไฟแล้ว มันเข้าแคมป์ไฟ เฮ้ย ไอ้กวางมา เพื่อนๆ ไอ้กวางมา ส่องไฟใส่ตามัน มันไม่ชอบแสงไฟ มันแพ้แสงไฟนั่นเอง มันวิ่งหนีไปแล้ว เพื่อนทิวลิป สร้างกำแพงไม้อีกแล้วเจ๋งไปเลย แฮ่เพื่อนวนไปวนมามีอะไรอ่ะเพื่อน ตกปลาโอเค เพื่อนไปตกปลาแล้วนะ เพื่อนจะได้กุญแจ ขอตกมั่ง อาจจะได้ตัวอะไรวะอู้ได้ปลามา เอาปลามาย่างไฟดีกว่า ตอนนี้ความคืบหน้าอยู่ในระดับ2 32% เฮ้เพื่อน เพื่อนจะทำอะไรวะ เพื่อนได้ฟืนมาเยอะแยะเลย เก็บฟืนเก็บฟืน เด็กได้รับการช่วยเหลือแล้ว วันแล้วก็จะเพิ่มไปอีก2 วัน นี่เราเห็นกุญแจ เราขอเอาไปใส่ใน โอ้หิวอีกแล้ว มาหิวอะไรตอนนี้เนี่ย ขอกินมัวเชลก่อนนะ โอเคจราจรปรุงสุก เราหิวเราหิวขอกินก่อน โอเค เพื่อนผู้หญิงกำลังสร้างกำแพงไม้ใหญ่เลย เราได้กุญแจมาแล้ว โอ้ไอ้กบฟ้าขอจัดการหน่อย แกจะดับกุญแจให้ฉันไหมนะนี่แน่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  อ๋อไม่มีหรอ โอ้โหไม่ดับกุญแจให้เลยได้แต่ชิ้นมอเชล ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเลย ตรงนี้คืออะไร คุณจะถูกจู่โจมในคืนนี้ กลับไปที่ไฟของคุณ แล้วขอเปิดหีบก่อนนะเฮ้ยไอ้ปืนไรเฟิล กระสุนปืนไรเฟิล โอเคได้ปืนแล้วนะทุกคนเจ๋งไปเลย กลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟของคุณ เราขอเก็บนี้ก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราตามไปเดี๋ยวเราไปช่วย นี่แน่นี่แน่ขอเก็บก่อนแผ่นโลหะ ขอเก็บก่อน กับแคมป์ไฟของเรา เพื่อนๆเป็นไงบ้างเนี่ย กลุ่มชายลึกลับทำอะไรเพื่อนไหมโอเคจัดการมันเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ลุยไปเลยนี่แน่นี่แน่เพื่อน2 รุม 1นี่แน่ นี่แน่เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บอัญมณีเก็บเหรียญ เก็บเหรียญ ส่วนล่างมันเอาเข้ากองไฟ ตอนนี้เราวันที่4แล้วนะฮะ คอฟฟี่ เรายังไม่ทิ้งภารกิจของเรา เด็กที่ได้รับการช่วยเหลือเมื่อกี้นะ โอ้หิวอีกแล้ว ไอ้กระต่ายมาเป็นอาหารฉันเถอะ แล้วเอามาย่างนะก็จะได้เป็นจราจรโอเค ตอนนี้วันที่5แล้ว เราได้สร้างเข็มทิศแล้วนะ วางตรงไหนเอ่ย ตอนนี้วันที่6แล้วทุกคน โอเคฝนตกโอ้โหเราสร้างเข็มทิศแล้ว ฝนดันตกซะนี่ จับกบดีไหม ไอ้กระต่าย เป็นอาหารฉันเถอะ อู้ใช้ปืนไปเลยฟิชฟิช ฟิชโอเคเรียบร้อยใช้ปืนนี้ก็ดีนะไม่ต้องอยู่ไกลนี่แน่ ไอ้กบ ยังไม่จัดการมันเก็บต้นกล้าก่อน เรากลับแคมป์เราก่อน แล้วกลับมาเอากุญแจนะฝนก็ตก เราจะลงไปในน้ำวน โอ้ มาถึงแล้วไปตั้งแคมป์เกือบดับโอ๊ยโอ๊ยขอจัดการไอ้กบก่อน เฮ้ยไอ้กบม่วง กบม่วง นี่แน่นี่แน่ โอ้ยกบม่วงกบม่วง นี่โชคดีเจอไอ้กบม่วงแฮะ จัดการมันได้ไหมโอ้โหมันแข็งแกร่งมากเลย ไม่ไหวเลย ขอถอยก่อน ตัดต้นไม้ก่อนไฟเราจะดับแล้ว เก็บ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 ฟืนใส่ไฟ เก็บฟืนเก็บต้นกล้าตอนนี้เรายังไม่ปลูก เก็บฟืนอย่างเดียว โอเค เรามุ่งหน้าไปที่น้ำวน ทำไมเรากลับมาที่เดิมเนี่ย อ๋อ น้ำวนอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เอง มาเดินรอบทิศเลย เราจะลงไปในน้ำวนนะ โอ้ยหิวอีกแล้ว หิวอะไรตอนนี้เนี่ย ขอข้ามไปก่อน ข้ามอีกแล้ว น่ากลัวจังเลย เบอร์รี่ ขอกินเบอร์รี่ก่อนแล้วกัน แครอท กับเข็มไฟของเรา เพื่อนกำลังสร้างกำแพงไม้ใหญ่เลย โอ้ยหิวอีกแล้ว ไอ้กระต่ายมาเป็นอาหารฉันหน่อย ชิ้นมอเชล ชิ้นมอเชล โอเค เอาไปย่างหน่อย นี่แน่ โอเค รอดตายแล้ว เกือบตุยไปแล้วเรา มืดจังเลย ชิ้นมอเชล เก็บอาหาร เก็บอาหาร แครอท เฮ้ย ไอ้กบ แครอท แครอท ขอกินก่อน ตอนนี้วันที่7แล้วนะ ว้าว เพื่อนสร้างกำแพงไม้ เจ๋งไปเลย แล้วมุ่งหน้ามาที่น้ำวนใหม่อีกครั้งนะ หลังจากที่เราพลาดไป ลงมาแล้ว เราจะกุญแจไปเสียบนะ ได้มา2ดอก นี่แน่ นี่แน่ เหลืออีก6ดอก ภารกิจของเราจะสำเร็จไหมนะ ไงไอ้กบ ไอ้กบฟ้า2ตัว แต่เราคงสู้มันไม่ไหว เก็บต้นกล้า ต้องรอให้มันอยู่ตัวคนเดียวเราถึงจะไปสู้กับมัน เพราะไม่งั้นเราสู้มันไม่ไหวแน่ๆ โอ้เพื่อนได้หอกมา ปืนไรเฟิล ไฟตั้งแคมป์เกือบจะดับ ตัด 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 ตัดต้นไม้ โอเค เยี่ยมไปเลย